สวัสดีครับทุกคน วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม เผลอแป๊บเดียวจะ อ่าผ่านไปหนึ่งเดือนของ ปี หกห้า แล้วอะ ทุกคน ก็วันนี้เป็นวัน วันเหมือนทุกวันก็คือผมตื่นมาผมก็จะมาเคลียร์อ่าเรื่องขับถ่ายเขาเรื่องฉี่เรื่องที่นอนเขา ก็เอาเขาไปตากผมก็จะเป็นอย่างนี้ทุกวันครับผมว่าทำแล้วมันก็จนชินนะมันมีความสุข ส่วนวันนี้การขับถ่ายเขาเขาก็เป็นก้อนผมก็จะมีความสุข คือทุกคนเวลาคนเลี้ยงหมาน่าจะรู้นะเวลาชนะเดี๋ยวก่อน ทุกคนผมต้องขอขอบคุณมากๆเลยกับความห่วงใย ที่คอมเมนต์มาเนาะคอมเมนต์มา เยอะมากเลยพวกผมก็ ก็ไม่ได้คิดคิดไม่ถึงเลยว่า เอฟ ซี จะห่วงใยแล้วก็ เมตตาผมขนาดนั้นเนาะผมก็ซาบซึ้งใจมากๆเลย ก็ เอฟ ซี แต่ละท่านก็คิดต่างๆนานาว่าผมน่าจะเป็นอย่างโน้นน่าจะเป็นอย่างนี้ น่าจะอะไรต่างๆ คือ คือผมจะอธิบายไงอะ คือคนเราอะผมว่ามันไม่ไม่เฉพาะเฉพาะผมนะมีทุกคนเนี่ย มันก็ต้องมีช่วงเวลาช่วงชีวิตที่ ที่เราต้องมี หลากหลายความรู้สึกอะทุกคนนึกออกไหม บางความรู้สึกเราอธิบายไม่ได้เพราะบางรู้สึกมันก็อาจจะเป็นส่วนตัวของแต่ละคนไปมันเป็นไปไม่ได้แล้วทุกคนที่จะมาเล่าให้ อ่าคนทั่วโลกฟังว่าเรา เป็นอะไรเรายังไงแต่ อย่างผมเนี่ยผมมีทุกอารมณ์ผมก็จะบันทึกไว้ในช่องของผมเพราะว่า อ่าก็มันก็คือเหมือนบ้านผมอะทุกคนว่าไหม ช่องก็คือเหมือนบ้านผมก็จะบันทึกไว้ อ่า พอ พอทุกคนเห็นทุกคนก็ เนาะสงสารผมก็ขอบคุณมากๆเลยก็ตอนนี้ผมก็ อ่าดีขึ้นครับผมทุกคน เหมือน เหมือนที่ อ่าบางท่านบอกอะนึกภาพไหม ก็วันเวลา ไม่ว่าความสุขความเจ็บปวดอะไรมันก็ ค่อยๆผ่านไปทีละนิดแต่กว่าเราจะผ่านมันได้มันก็ต้องใช้เวลาเราเราก็ต้อง ไม่ฝืนความเจ็บปวด ทุกคนว่าไหมเราจะไปฝืนได้ไงเราไม่ใช่เป็น หุ่นยนต์เนี่ย เราก็มีความรู้สึก มีความนึกคิด มีชีวิตมีหัวใจรู้ไหม เรา อืม ดูดูมันเล่นกัน อืมก็ผมเห็นเด็กๆนะทั้งหมดเจ็ดตัวมีความสุขแต่บาง เอฟ ซี บางท่านก็ ไม่รู้ว่าท่านน่าจะห่วงใยหรือยังไงนะหรือหรือเข้าใจอะไรผิด คือบางท่านก็จินตนาการไปไกลมาก บางท่านก็คิดว่าผม น่าจะเลี้ยงหมาไม่ไหวหรือ หรือเครียดเพราะหมา รู้ไหมทุกคน ให้เอาหมาไปแจก เอฟ ซี โอ้โหทุกคนอันนี้คือ เป็นการทำร้ายหัวใจผมมากๆเลยทุกคน อืมแต่ผมก็ไม่ได้โกรธนะ เพราะว่าทุกคน ผมเคยพูด น่าจะหลายครั้งแล้วการที่จะเอาหมาให้คนอื่น เราต้องให้ตั้งแต่มันเกิดมาแล้ว คือเราต้องรู้อยู่แล้วเรา ในยุคนี้เราต้องรู้กระบวนการเลี้ยงหมาต้องรู้แล้วว่าเออโตมาเขาจะเป็นยังไงคือมันก็มีข้อมูลตำรามีทั้ง เอฟ ซี แม่แม่ป้าป้าเยอะมากที่ให้ความความรู้ในการเกี่ยวกับการเลี้ยงหมานึกว่าไหม ว่าโตทีละนิดมันจะต้องทำยังไง อายุเท่านี้จะต้องทำยังไง คือก็เหมือนที่ผมบอกแต่ละคนก็จะเลี้ยงหมาไม่เหมือนกัน อย่างผมผมเลี้ยงด้วยความรักเนี่ยผมคิดว่าเขาเป็น เป็นลูก <laughs> เป็นหลานเลยนะ อยู่ในครอบครัวผมก็จะดูแล แบบนั้นก็ทุกคนลองคิดดูถ้าทุกคนเป็น เอฟ ซี ผมตั้งแต่ ตอนต้นนะ ทุกคนจะเห็นบ้านผมเปลี่ยนแปลงไปมากเลยใช่ไหม คือการเปลี่ยนแปลงนี้มันไม่ใช่เปลี่ยนแปลงเพราะใจผมอยากจะทำนั่นทำนี่ นึกออกไหมคือการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเราเปลี่ยนแปลงเพราะเราเตรียมรับพวกเขาอยู่แล้ว คือเราเตรียมพร้อมที่เราจะให้เขาอยู่อย่างสบาย มีที่วิ่งเล่นแล้วก็ไม่ได้ สกปรกนึกภาพทุกคนคือทุกอย่างผมได้เตรียมพร้อมเตรียมรองรับทุกอย่างไว้หมดแล้ว อืมก็ตอนนี้มันก็ค่อยๆดูแต่ แต่ละวันไปว่าเออนิสัยเขาเป็นยังไงแล้วเราก็ ค่อยๆเรียนรู้อะทุกคนนะมันก็จะมี มีทั้งโอมีทั้งดุ นี่ก็มีหลากหลายอารมณ์แต่เราก็ควบคุมได้ทุกคน อืม เห็นไหม เพราะว่าการที่ที่เรา หมานี่คือหมาโตโตขนาดนี้การที่จะบอกว่าให้เราเอา หมาไปให้คนโน้นคนนี้ อันนั้นนะผมว่า คุณน่าจะเพ้อฝันแล้วก็อยู่ในโลกจินตนาการ เกินไปนะผมว่านะ คือคือเรารักไม่เหมือนกันนะ มันก็เปรียบเทียบว่าถ้าเกิด มีคนบอกว่าคุณน่าจะเอาหมาให้คนโน้นนะให้คุณเลี้ยงตัวเดียวก็พอนะ คุณจะรู้สึกยังไง ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้รู้ว่า หัวใจเขาเป็นยังไงใช่ไหมทุกคน คือเราได้แต่จินตนาการ อืม คือที่ผมพูดอย่างนี้คือ คือมันเหมือนเรารักอะไรสักอย่างอะทุกคน แล้วเราก็จะรู้สึกแบบเออ คือเขาเข้าใจนะ คือ ท่านอาจจะพูดด้วย ความเป็นห่วง สงสาร ว่า ผมอาจจะเครียดเรื่องหมาอะไรเงี้ยทุกคน เหมือนที่ผมบอกอะมันเป็นไปไม่ได้แล้วทุกคน มันก็ต้องมีเรื่องเครียดเรื่อง ทุกเรื่องในชีวิตอะ ของแต่ละคนอะ มันไม่เหมือนกัน มันก็มีทุกวันทุกเดือนในทุกคนที่เราต้องคิด คือ คือผมก็ไม่ได้อายนะที่ว่าบางครั้งเราก็ต้องร้องไห้มันก็ เป็นอย่างหนึ่งที่ปลดปล่อย ปลดปล่อยความรู้สึกกับทุกคน นอกจากจะ เล่า ระบายเล่าเรื่องให้ <laughs> ซอมบี้ฟัง อ่า มาเวล มาเวล มาเวลเธอจะขุดอะไรนั่งหนาจะขุดอะไรเนี่ยตื่นเช้ามันก็สกปรกแล้วเนี่ยฮะ มาเวล หืม หนาวหนาวงี้ฉันต้องอาบน้ำให้เธอเลยนะกลัวหนาวไหมกลัวน้ำเย็นไหมถ้าไม่กลัวเนี่ยห้าม นี่เหมือนหญิงแล้วไปหาหญิงดีกว่าหญิง หญิง หญิงหญิงไม่ต้องไปเล่นกับเขาหรอกหญิง เนาะสกปรก ทุกคนหญิงเมื่อวานงอนผมใช่ไหม วันนี้เขาเรียบร้อยหญิงตาหอมทีดิ อืมสดชื่นสดชื่นมากๆเลยขอหอมอีกทีดิข้างนี้ อืม หญิงใช้น้ำหอมเลยทำไมหอมจังเลย อืม <laughs> หญิงน่ารักทุกคน หญิงไงดูดิ อืม เด็กเนาะทุกคนเขาก็จะมีช่วงที่ซนมากหญิงไม่ไปเล่นกับเขาเลยอ๋อหญิงเอากำลังจะพูดว่าไปเล่นกับเขาเลย กำลังจะบอกว่าเธอซึมเลย อะไร หญิง ทุกคนตอนนี้อากาศเย็นก็สิบแปดองศาครับ ผมใส่ขาสั้น ดูดิเสื้อเปื้อนหมดแล้ว ผมถึงไม่ค่อยอยากใส่เสื้อใหม่ลงมาเปื้อนแล้ว โดนเด็กๆมัน กระโดดใส่ ยังไงนะเนาะ ดู หญิงแล้วหญิงไม่ลงไปเล่นเหรอกระโดดรถเต้นอยู่หมด <laughs> เอาลงขึ้นมาดิ ขึ้นมา ขึ้นมา แหมนาโนะเธอจะมากระโดดใส่ฉันเลยฉัน ฉันจะให้เธอขี่หลังแต่เท้าเธอเท้าเธอเปื้อนไม่เอาเท้าเธอเปื้อนเอาขึ้นไปข้างบนกันมาดิขึ้นไปข้างบนมาเวลมาเวลขึ้นมาทางนี้ มานำโชคอะไรนำโชค ดูดิทุกคนตอนนี้เขามาอยู่รวมกันเดี๋ยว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 ตาดูก่อนว่าขาดใครบ้างหนึ่งสองสาม ครบใช่ไหม <laughs> ครบใช่ไหมเจ็ดอ่ะอีกตัวไปไหนหกหนึ่งสองสาม อ่ะอีกตัวไปไหน ฮะพี่มาร์ค เอา <laughs> ตองเฮ้ยจริง พี่มาร์คแล้วอีกตัวเดี๋ยวเดี๋ยวใครหายอะ ฮะ ใครหาย ฮะ แจ็คสันแจ็คสัน แจ็คสัน แจ็คสัน ทุกคน แจ็คสัน แจ็คสันไปไหน พี่มาร์คแจ็คสันไปไหนฮะ แจ็คสันไปไหน อืม แจ็คสันนะ ทุกคน รู้ป่ะแจ็คสันอยู่ไหน โน่น โน่นเห็นหลังแวบๆโน่นอือหือ นึกว่าไปไหนพี่มาร์คดูดิมึงหนาวไหมหนาวก็ไปเข้าไปในห้องไปไปตายังใส่ขาสั้นเลย นั่นโนเธอนี่เสนอหน้ามากเลยนะฉันจะ กอดอะไรกับพี่มาร์คไม่ได้เลย ทุกคนดูนาโนะดินาโนะซอมบี้สองเธอเท้าเธอเปื้อน นาโนะเธอนั่งดูนาโนะนั่งดิ สุดหล่อสุดหล่อประจำบ้าน พี่มาร์คพี่มาร์คนี่หล่อจริงๆนะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวพี่มาร์คก่อนนาโนะเธออย่าอย่าเพิ่งมาฉันจะรีวิวพี่มาร์คพี่มาร์คพี่มาร์คนั่งนิ่งๆดินาโนะเธอเนี่ย ยายแสบ ยายตัวร้าย ยายตัวร้าย เฮ้ยไม่เอา ยายตัวแสบ พี่มาร์คมาดูมาดูหน้าตาหนูดิโอ้ทำไมหนูหล่อ smart man อย่างนี้ฮะ smart นาโนะก็หล่อ <laughs> นาโนะ ทุกคน ทุกคน ทุกคนจำนาโนะได้ไหมที่ผมเลี้ยงมาประมาณ เป็นเดือนแล้วอะ <laughs> ผมไม่รู้ว่านางเป็นผู้หญิง อันนั้นคือเป็นเรื่องจริงเลยนะคือแบบ ผมเอ๋อมากๆเลยเลี้ยงหมาไม่รู้ว่าหมาเป็นเพศอะไร <laughs> ตอนนั้นตอนนั้นผมก็เลี้ยงเขาเป็นผู้ชายมาตลอดเลย ไม่น่าเชื่อเลยนะตลกมากๆเลยผมกลับไปดูคลิปเก่าตัวเองยังขำเลยขำมากๆนะโนะเธอเธอเป็นผู้ชายมาเป็นเดือน <laughs> ถึงว่าเลย นะ ผมรีบผม ผมชอบ ว่าไง ผมชอบนั่งกันอยู่ดีๆไปขึ้นขึ้นมาอยู่ข้างบนดิ โอเคสวัสดีจ้ะ โนะฉันรู้ว่าเธอรักฉันอืมอืมอ่า น้ำโชคก็เหมือนกันน้ำโชคมา เอามือมามาที่นี่เอามือมามือ มือ มือดูดิเออมือพวกเธอนี่แบบ มีแต่ดินแต่ทรายไม่อยากจับเลยพี่มาร์คพี่มาร์คพี่มาร์คมือพี่มาร์ค พี่มาร์คมือพี่มาร์คเอามือมือมือ มือมือดิมือมือมือ มือเนี่ยมือมือน้ำโชคโอเคมือพี่มาร์คพี่มาร์ค พี่มาร์คมือพี่มาร์คอะ มือนะพี่มาร์คนี่สอนยากสอนเย็นนะฮะพี่มาร์คถือว่าหล่อ หล่อทำเป็นเก๊กทุกคนไม่ค่อยนี้มามือ มือมือ น้ำโชค พี่มาร์คมือเอามือมา <laughs> น้ำโชคก็บอกว่าผมว่าเอาผมทำเองตาพี่มาร์คไม่รู้เรื่องผมทำเองน้ำโชคเธอเก่งมากๆเลยนะเก่งมากๆนะพี่มาร์คนี่แบบบื้อๆหนุ่มบื้อๆหนุ่มบื้อๆมือ จริงๆแล้วพี่มาร์คก็จะนี่หรอกแต่พวกเธอมาขวางหน้าขวางตาเขา มันเนาะ ตาอยากกอดเธอนะแต่เท้าเธอนี่เป็นทรายนะฮะ เท้าเธอเป็นทรายเธอไปล้างกันไป ไปล้างกันไป ทุกคน อันนี้คือ อ่า นำโชคนำโชคนี่น่ารักมากเลยทุกคน เขาน่ารักแต่เด็กๆนะทุกคนนะ นำโชคเขารักตามากทุกคนดูที่ดูดิ หมาโตขนาดเนี้ยเขารักคนเลี้ยงรักขนาดไหน คือมันบรรยายไม่ถูกอ่ะมันจะมาให้ใครได้ไงทุกคน มันเป็นสิ่งที่ ที่บางทีเข้าใจนะ บางทีเราก็ อืม เราต้องคิดถึงหัวใจคนอื่นทุกคนนึกภาพไหม อืม อืม ยังไง แต่ที่ผมพูดไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่พูดถึงใครนะทุกคนผมพูดหมายความว่า อ่าถ้ามีบางท่านที่คิดงี้บางทีบางท่านเขาอาจจะ ด้วยความ เขาเรียกอะไร ด้วยความเห็นใจเราแล้วก็ด้วยความหวังดีกับเราอะไรเงี้ย นึกภาพไหม อืมผมก็ขอบคุณนะแต่ผมก็บอกไว้ตรงนี้นะว่า หมาผมอะผมเลี้ยงมาตั้งแต่ <laughs> อยู่ในท้องทุกคน คือมันมีความรักมันยิ่งกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์อะ มันรักมากด้วยอะทุกคน ผม ก็ทุกคนก็เห็นนิวกับมิวอะนะคือความรักของผมมันรักมากนิวกับมิวยังตัวเล็กที่เราไม่เคย ได้มากอดได้อะไรเล่นกันอย่างเงี้ยมิวเพราะมิวเขาจะอยู่ขนาดนั้นผมก็ยังผูกพันไม่รู้ขนาดไหน อยู่นำโชคดิ นำโชค นำโชคหนูน่ารักมากๆเลยนะหนู พวกนี้เวลาบทเขาจะซนเล่นตามภาษาเขาอะแต่เวลาเขาฟังเขาก็ฟังนะ เขาต้องฟังน้ำเสียงผมอะ ถ้าน้ำเสียงผมดุเนี่ยเขาก็จะหยุด เขาก็จะมาประชุมกัน <laughs> มาเรียงกัน แต่มีน้ำโชคนี่แหละไม่เคยรู้ว่าตา ตาดุเลยอะไรก็จะคิดด้านบวก ตาต้องใจดีตลอดเวลา <laughs> ยี่สิบสี่ชั่วโมง <laughs> หนุ่มหล่อ เนี่ยเป็นหนุ่มหล่อแต่นี่นะทุกคน แต่เขาชอบ ชอบหงุดหงิดง่ายเป็นคนขี้ร้อน แล้วเวลาเป็นคนเวลานอนแล้วใครอย่ามาเดินเกะกะแถว <laughs> แถวใกล้ๆเขานะ เขาจะ เขาจะตะคอกใส่หมดเลยเนี่ยคือนำโชค หนุ่มหล่อหนุ่มหนุ่มอะไรเนี่ย แต่ก่อนนะเขาตลกมากนะทุกคนที่ตอนเขาเด็กน้อยอ่ะตอนที่เขาคลอดใหม่ๆคิ้วเขานี่โอ้ยตาก็ขำจะได้ น้ำโชคเวลาตาเห็นหนูตาขำจะได้ตอนเด็กๆอ่ะ ทุกคน ตอนนี้ก็แต่ละตัวก็กระจายไปนะนาโนก็ไปเล่นกับ อ่าใครอะเล่นกับแม็กกี้ เล่นอะไรเล่นเล่นลอดใต้อุโมงค์อะไรกันไม่รู้เรื่องของเขาเด็กน้อย อืมส่วนน้ำโชคก็อยู่กับตาอืม ส่วน มาเวล มาเวลก็ไปกินอาหารหน่อยก็ไปเดินเล่นอ่ะส่วนแจ็คสันเธอไปไหนมา เขาตามหาเธอเนี่ยฮะไปไหนมาไปไหนมา รู้แจ็คสันทุกคนแจ็คสันไปถ่าย ไปถ่ายตรงตรงข้างป่าเนี่ยข้างต้นไม้ผมนี่แหละ แจ็คสัน แจ็คสันนี่เขาผมเรียกลุงแจ็คสันลุงลุงลุงแจ็คสัน ลุงแจ็คสันมีหนวดด้วยหนวดสีขาวนะลุง ลุงแจ็คสันขนเขาจะยาวแจ็คสันเขาเป็นหมาฝรั่ง หมาฝรั่งแต่ ขี้ขี้งอนเหมือนกัน <laughs> ตัวใหญ่แต่ขี้งอน จะชอบเล่น เล่นแบบ คือเวลาเขาเล่นเล่นแรงกันอะเวลาเราดุงอน แต่เวลาผมเห็นหมูเอ่อนำโชคที่เรานึกถึงหมูปิ้งทุกครั้งเลยทุกคนหมูปิ้งอะที่อยู่กรุงเทพอะ มันมันทำให้เราเจ็บปวดหัวใจเหมือนกันนะเวลาเราคิดถึงอะไรอะ แต่เราก็ ไม่สามารถทำอะไรได้ทุกคนบางอย่าง มันก็ต้องยอมเจ็บอะ ทุกคนนะผมว่า คือการที่เราไปคิด คิดแทนอะไรคนอื่นนะผมว่าบางครั้งเราต้องกลับมาทบทวนเหมือนกันนะ เหมือนผมไปคิดแทน เอฟ ซี เนี่ย เอฟ ซี น่า จะเป็นอย่างนู้นน่าจะเป็นอย่างนี้หรือ เราเห็นคนนู้นหัวเราะ เราก็คิดว่าเขามีความสุขหรืออะไรเงี้ยทุกคน เรา เราไม่ควรจะคิดแทนแต่เราควรจะเห็นใจมากกว่าเนาะทุกคนเนาะ การคิดแทนเราไม่รู้ว่ามันมันใช่หรือไม่ใช่ไงทุกคน คือ คือมนุษย์มันมี การเคลื่อนไหวของจิตใจอะตลอดเวลา ไม่มีข้อยกเว้น นะครับ แม้แต่ เอฟ ซี ท่านก็น่าจะเป็นนะโหท่านเป็นผู้ใหญ่กันหมดนะจะ <laughs> จริงๆอ่ะไอ้เรื่องนี้ผมไม่ควรจะพูดด้วยซ้ำไปนั้นท่านน่าจะรู้หมดนะการ อ่าการเคลื่อนไหวของจิตใจอ่ะ มันมีตลอดเวลาเพราะว่ามันมีทุกเราไม่รู้เนี่ยแต่ละวันหรือวันพรุ่งนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ละอย่าง จริงๆนะเราไม่มี ไม่มีวันที่เราจะรู้วันพรุ่งนี้เลยนะทุกคน วันข้างหน้าเราคาดการณ์ได้แต่เราไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น เห็นไหม จู่ๆเรากำลังมีความสุขในปีนี้โควิดก็มาไหม โควิดก็มามาแถมมาตัวใหม่แล้วเราก็ยังไม่รู้เลยวันข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้น ใช่ทุกคนก็บางท่านก็บอกว่าเราจะไปคิดล่วงหน้าอย่าไปเอาทุกข์มาล่วงหน้าแต่ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องทุกข์หรือไม่ทุกข์นะผมพูดถึงเรื่องว่าอ่าทุกทุกคนน่ะมันจะต้องเจอ หลากหลายอารมณ์ที่มันจะเข้ามาในชีวิตอะทุกคนแต่เราก็ไม่ควรที่ เขาเรียกว่าอะไรจะเก็บหรือปิดไว้อะเราก็ควรมันมายังไงเราก็ไปตาม ไปตามนั้นอะ ปลดปล่อยมันไป มันก็คงไม่เป็น เดือนหรือเป็นปีนะทุกคนนะ มันความรู้สึกของคนเราอะ ทุกข์มันก็จะผ่านไป เดี๋ยวมันก็มีความสุขเข้ามา ความสุขเข้ามาเดี๋ยวก็ความทุกข์ก็เข้ามามันก็หมุนเวียนเปลี่ยนไป อืม เราก็มันมามันเข้ามาเราก็ใช้มัน เราต้องคิดว่า <laughs> มันเราได้ใช้มันแล้วอะมันเหมือนเราคิดว่าเราคุ้มค่าแล้วเราเกิดมาเราได้ใช้ทั้งความทุกข์ความสุข อย่างผมเนี่ย ผมก็มีโอกาส อ่าหลายๆอย่างเนาะอย่าง ผมก็มี เอฟ ซี หลายท่านเลยเมตตาแบบเยอะมากที่เมตตา อ่าบ้านของผมบ้านยามันโตแล้วก็เด็กๆนะ อืม เมตตาไม่หวาดไม่ไหวนะทุกคนคือ การมีปัญหาของ การเลี้ยงดูนี่ผมแทบจะไม่มีเลยทุกคนก็มีทั้ง เอฟ ซี แบบโห เยอะมากที่ส่งของอะไรที่มาแบบว่า ด้วยความเมตตา นอกนั้นยังไม่พอยังมีพ่อแม่ผมพ่อแม่บุญธรรมผมที่แบบคอยแบบ ช่วยแบบเหลือตลอดเวลา ทุกๆเรื่องเลยอืม อืมทุกคน ดูดิ เด็กๆวิ่งเล่นกัน <laughs> ลุงแจ็คสันว่าไง ไอออกไม่เอาเธอเท้าสกปรกแจ็คสันเดี๋ยวไม่ต้องขึ้นมา ไปไปไปเธอขึ้นมาข้างบนนี้ขึ้นมาข้างบนนี้ขึ้นมานี่เออมานี่เออมาคุยกันตรงเนี้ยไม่ต้องนี่หรอกไม่ต้องกอดกันหรอกนึกไหม เขาดูดิดูเท้าดิดูเท้าเขาดูเท้าดิเท้า เท้าเฮ้ยเท้า เขาดูเท้าดิโอ้ทุกคนดูแจ็คสันดิทุกคนดูเท้าเขาดูเป็นขน น้ำโชคเธอก็มาเสนอหน้าอีกแล้วนะ เวลาผมคุยกับใครไม่ได้อ้าวน้ำโชคเอาขึ้นข้างบนนี่ เอาน้ำโชค เห็นไหม น้ำโชคเธอหนักมากเหมือนกันเลยนะ ทุกคน ดูแดดกำลังขึ้นแล้วทุกคน พระอาทิตย์กำลังขึ้นมาแล้ว แดดกำลังส่องความอบอุ่นก็กำลังจะเข้ามาแล้วใช่ไหมน้ำโชค ทุกคน อ้าวอ้าวดูทุกคนทุกคนผมจะให้ดูอะไร ดูดูความกากันความเป็นจ่าฝูงของยายนาโนะอือหือไขว้กับพี่แจ็คสันแจ็คสันเขาตัวโตเบ้อเร่อเลยนะเนี่ย เธอทำเป็นไล่เขาทำหน้ายักษ์ใส่เหมือนซอมบี้อ่ะอือหือน่ะน่ะเห็นไหม เขา คือพวกพี่เขาสงสารเนี่ยทุกคน ถ้าพวกพี่เขาใช้แรงนิดเดียวก็กระเด็นกระดอนละ คุณนาโนะแหม ไปคิดว่าตัวเองเก่งมากเลยนะดูดิ <laughs> นั่นนะเนาะ เธอเนี่ยนั่นเนาะไอตัวแสบ <laughs> ไปไหนนะ ขอขอติดตามติดนาโนะดิ เธอทำอะไร กินน้ำ นี่คนผมเอาน้ำจาก ใส่กระมังไว้เขาก็ใส่ ตรงข้างในก็มี เขาวิ่งเล่นมาหิวเสร็จเขาก็จะมากินน้ำอย่างอร่อยอร่อย <laughs> ใช่ไหมนาโนะ ยังไง นะ นาโนะตาตาตาไม่ไปทำกับข้าวให้หนูละตามามัวถ่ายเลยหนูเนี่ย <laughs> แหม เดี๋ยวผมก็ไปต้มข้าวให้พวกนางกัน นะ โอเคนะ ตาไปต้มข้าวนะ พี่มาร์ค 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 นาโนนาโนพี่มาร์ค นาโน พี่มาร์คตาไปทำกับข้าวก่อนนะนี่มันอันนี้ละพระอาทิตย์ขึ้นละตะวันขึ้นละหนูก็เล่นแดดเออาบแดดกันตรงนี้นะ อย่าเล่นกันแรงนะนะ นะ อืมมันเขี้ยว ผมเห็นนาโนมันเขี้ยวเอามาเวลมาเวลเธอขึ้นดีๆยังไงโอ้โหหญิง ฉันดุเธอเพราะว่าเธอ <laughs> ทำอะไรที่ฉันต้องดุ คือหญิงเขาไป ตรงไอ้ปั๊มน้ำอีกแล้ว แต่ผมมีวิธีจัดการแล้วผมใช้วิ อ่า อ่าอะไรถังน้ำอะไรมาปิดไว้แล้ว เนี่ย แดดส่องแล้วทุกคนก็เดี๋ยวแดดขึ้นมาเขาพวกเขาก็จะอาบแดดแล้วก็พื้นนี้มันก็จะแห้งแต่ตอนนี้พื้นมันยังชื้นอยู่เพราะว่ามันเป็นทรายแล้วก็มันซับน้ำหมอกไว้ นะ ยังไงทุกคน ตาไปทำกับข้าวแล้วนะ เหนื่อยอยู่ตาไปทำได้แล้วหนูหิวหิวอะไรฉันให้อาหารเม็ดเธอเธอก็ไม่กิน เธอกินกันอิ่มแล้ว มัดผมไหมมาเวลเธอมัดผมเป็น <laughs> มัดผมเป็นฝรั่ง เป็นหมาฝรั่งทุกคน มาเวลนี่เป็นฝรั่งน้ำข้าวนะ ทำไมปากเธอเป็นนี้มาเวลน่ารักจริงๆเขามีสัญลักษณ์ในทุกขาเขาก็เป็นนะ หญิงก็บอกว่าอะไรเนี่ยตามันลูบหัวเลยมาเวล หญิงหญิงเธอรู้ไหมพ่อเธอมาหาเมื่อวาน พ่อ พ่อหนูอะ <laughs> พ่อหนูชื่ออะไรมาวินไง มาวินเนี่ยเป็นพ่อของหญิงแล้วก็ มาเวล ยังไงอะ โอเคหญิงเขาชอบเนี้ย ดุมากก็ไม่ได้ ดูดูพี่มาร์คหญิงดูพี่มาร์คดิ ทุกคนผมกำลังกอดหญิง พี่มาร์คพี่มาร์คพี่มาร์ค พี่มาร์ค พี่มาร์คทำไมจ้องน้องงั้นล่ะ หญิงเธอไม่ต้องเอาเท้าขึ้นมา พี่มาร์คพี่มาร์คจ้องอะไร หญิงหญิง <laughs> ผมกำลังกอดกับหญิง พี่มาร์ค พี่มาร์ค แหม ทำมันเก๊กทำเป็นหนุ่มเก๊กนะพี่มาร์คเดี๋ยวหางพี่มาร์คทุกคน หางพี่มาร์ค พี่มาเก๊กอ่ะ อืมคือ ยังไงลูก อืม ก็กระหญิง พี่มาร์คหนาววะ <laughs> พี่มาร์คมีหนวดเล็กๆด้วยนะ ดูกัน ดูพี่มาร์คพี่มาร์คเขามอง น้องๆเขา เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูป ตาเขากอดหน่อยดิ ทุกคนอากาศหนาวนะแต่ แต่ผมไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวเพราะว่า ผมเล่นกับเด็กๆมันก็ ใช่ไหมมันก็อุ่นแล้วเนี่ยโอ้ย พวกเธอเนี่ย ยังไง พี่มาร์คเนี่ยพี่มาร์คทุกคน ตอนนี้ก็แดดออกแล้ว ก็ ให้เด็กๆเล่นตรงที่สวนแล้วก็ ผิงแดดไปด้วยเดี๋ยวผมจะเอาเสื่อปูตรงพื้น แล้ว อ่าผมก็จะได้ไปทำกับข้าว จริงๆ จริงๆเขาก็กินอาหารเม็ดกันอยู่นะช่วงนี้เห็นไหม เขากินอาหารเม็ดกันอยู่ ส่วนข้าวผมก็จะทำไว้ให้กินสายๆทุกคน สายๆเขาค่อย อ่ากินอีกทีหนึ่ง ตอนนี้คือ <laughs> อ้าปากมีไออะไอหนาวอะ ดูผมไปสัมภาษณ์ดิ อร่อยไหมอร่อยกันไหมฉันไม่ได้มาทักเธอฉันถามว่า อาหารเม็ดอร่อยไหม เขาอร่อยมากเลยอร่อยมากคืออาหารถุงสีชมพูนะทุกคน เชื่อไหมทุกคนวันนั้นที่ พ่อแม่ผมส่งมาสองกระสอบใหญ่หมดไปแล้วหนึ่งกระสอบ แล้วมีถุงเล็กของ เอฟ ซี ก็ผมใช้ถุงเล็กก่อน เนี่ย เขาชอบกินอาหารเม็ดสีชมพูไงทุกคน คือ อาหารบางอย่างที่ผมไม่ได้ให้ก็คือเวลาเขาทานน่ะท้องเขาเสียไงทุกคน ผมก็เลยให้อะไรประจำผมก็เลยให้อันนั้น อ่ะนี่คืออะไร ลูกหิน ไม่ไม่ตามไม่ได้เล่นตามมาเก็บพวกขยะ โอเค นะตามไปทำกับข้าวนะ นะ <laughs> ทุกคน ผม จะไปทำกับข้าวแล้ว ชนะ ชนะฉันมีเรื่องเล่า เรื่องที่จะคุยกับเธอเยอะมากเลยแต่เดี๋ยวไว้วันหลังนะชนะนะเดี๋ยววันนี้ฉันต้องไปทำกับข้าวก่อนเดี๋ยววันหลังค่อยคุยกันนะชนะนะ ไม่ได้คุยกับเธอนานแล้ว จ้ะซอมบี้ โอเคก็ทักทายชนะ โอเค บ๊ายบายนะพี่มาร์ค ไม่ใช่พี่มาร์ค แม็กกี้โอ้โหแม็กกี้จริงเมื่อคืนนี้แม็กกี้โอ้ก็นอนกอดเขานะไม่ใช่ไม่นี่นะแม็กกี้เขาน่ารักนะ แม็กกี้เขาหนักทุกคน เขาหนัก เขาเป็นชายชายกินแล้วก็นอน หนักมากเลยแม็กกี้เนี่ย แต่แม็กกี้เขาจะหน้าหวานแล้วแม็กกี้เขาจะเป็น คือหน้าแต่ละตัวเขาจะมีเอกลักษณ์อะทุกคน แม็กกี้ ยังไงลูก ยังไงลูก แม็กกี้เขาจะตาหวานมาก แต่ก่อนตอนเด็กๆเขาจะ เหมือนอะไรนะเป็นเชื้อรานะบนหัวนะใส่ยาเขาก็หาย ขนเขาก็สวยแล้วแม็กกี้แม็กกี้ตัวใหญ่น้ำหนักหนักนะเนี่ย แต่ละตัวทุกคนเท้าเขาจะใหญ่มาก ยิ่งแจ็คสันนะเท้าเบลอเลยกับพี่มาร์ค จ้ะ จ้ะโอเคนะอ๋อจะกอดกระตาแล้วผมไม่กอดอืม อืมโอเค โอเคนะผมลาไปด้วยแม็กกี้นะทุกคนเนาะ